สวัสดีครับ ผมแอน ROD STORY ครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่รถบ้านคุณปิ่นนะแต่เนี้ยเขามีรถสวยๆแน่นอนอยู่แล้วที่นี่นะตั้งอยู่ที่ออโต้คาซ่าถนนรามอินทรากม.7นี่เองอยู่ติดถนนใหญ่เลย เพื่อนๆแวะผ่านมาก็จะเห็นได้เลยตรงเข้ามาอย่างเดียวครับผมรถบ้านคุณปิ่นเนี่ยจะอยู่ด้านในทางด้านซ้าย ซึ่งวันนี้ครับผมที่เนี่ยเรามีรถยนต์ 3 ประตูที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะและมีความคล่องแคล่วสูง บวกกับมีความสวยงามและน่ารักเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย นั่นก็คือ Mini Cooper S คันนี้เนี่ยข้างๆผมคันนี้ถ้าอยากชมกันแล้วเดี๋ยวตามผมไปชมกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าเต็มๆของเจ้า Mini Cooper S คันนี้นะครับผม รถยนต์คันนี้นะเป็นปี 2011 นะไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่าๆเท่านั้นเอง อยากจะบอกเลยว่าคันนี้เวลาเพื่อนๆมามองกันแล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ Mini Cooper รถปี 2011 ก็จริง แต่ว่าไม่ได้มีความเชยเลย นี่คือข้อดีของ Mini Cooper นะครับ ไม่ว่าจะมองรุ่นไหนมองรุ่นเก่าขนาดไหน หรือว่ามองรุ่นใหม่มองรุ่นอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีความเชยมันยังคงอยู่ร่วมสมัยได้กับเราจนถึงทุกวันนี้ เครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ N18 184 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีครับผมเป็น turbocharger ให้ด้วยนะ คันนี้อยากจะบอกว่าแรงมากๆ ถ้าลองไปขับดูแล้วเนี่ยจะติดใจเลย ด้วยน้ำหนักเนี่ยที่เบามากๆ รถยนต์เล็กๆ อย่างเงี้ยเพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมที่ไปอยู่ในหนังเรื่อง Italian Job เขาเอาคันนี้ไปขนทอง เพราะว่ากำลังแรงม้ามันสูงมาก แรงบิดมันสูงมาก ไฟหน้าเองเป็นตัว bi-xenon เหมือนกันครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ Mini Cooper อยู่ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็กระจังหน้าเป็นรวงผึ้งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Mini Cooper มาก คันนี้ครับเป็นสีดำตัดแดงนะ เป็นตัว LCI แล้วด้วยนะ คันนี้ LCI คืออะไรตามกลับไปดูคลิปหลังๆ <laughs> เราเล่นบอกเลยแล้วกัน LCI เนี่ยแปลว่าคันนี้มัน minor change แล้วไงอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อย จะมีสังเกตหลังคาด้านบนเนาะจะเป็นสีแดงมีซันรูฟให้ด้วย เดี๋ยวค่อยๆตามผมไปชมด้านข้างกันดีกว่าครับ อย่างที่เห็นครับว่ามัน mini สมชื่อจริงๆนี่แค่นี้เองมันเป็นรถเล็กๆ กระทัดรัดน่ารักน่ารักนะ ดูตัวล้อเนี่ยก็เป็นล้อ 18 นะครับผม 205 45 R18 ทั้งหมดเลย 4 ล้อ มีกระจกข้างเนี่ยเป็นสีแดงตัดมาสวยงามมากเลยทีเดียว ตัวประตูครับ อันนี้จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะคุณสามารถกดปุ่มได้เปิดล็อกรถได้สบายมากตอนเวลาเปิดครับกดอย่างนี้ แหมเปิดออกมานี่คันนี้ครับผมเป็นแบบ frameless ด้วยเห็นไหมจะไร้กรอบตรงนี้ เล็กๆด้านบนครับจะเป็นซันรูฟซันรูฟในเวลาเปิดออกมาแล้วจะมีตัวแผงกันลมด้านหน้าให้ด้วยป้องกันเวลาที่คุณขับรถแล้วเนี่ยเสียงลมจะเข้ามาในตัวรถนะครับน้ำมันครับเติมเป็นเครื่องยนต์เบนซินจะอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งซ้ายจะเป็นตัวกลมๆสีเงินมาให้เล็กๆกระทัดรัดน่ารักด้วยเหมือนกันนะคันนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็น mini cooper ฉะนั้นก็ sizing อะไรต่างๆจะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละครับผมจะเป็นเล็กๆน่ารักดูแล้วกำลังดีนะเดี๋ยวไปชมด้านท้ายดีกว่าด้านท้ายเองก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของทาง Mini Cooper เหมือนกันครับ เนี่ยผมบอกแล้วไงว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยไม่ว่าคุณจะมองจากไหนก็แล้วแต่มองจากดาวอังคารคุณก็เห็นนะมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าคันนี้เป็น Mini Cooper เพราะอะไรเพราะโลโก้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าด้วยการออกแบบดีไซน์อะไรหลายๆอย่างของเขาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขามากไฟท้ายครับมันเป็นแบบ LED แล้วอย่างที่บอกนะมันเป็นตัว LCI ฉะนั้นตัวนี้จะเป็น LED ครับด้านบนเองก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านล่างเองก็จะเป็นตัวท่อคู่มาให้นะบวกกับเป็นตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านล่างแยกกันซ้ายขวาทำให้ตัวด้านท้ายรถของรถยนต์คันนี้มีมิติมากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่แค่เล็กๆอย่างเดียวนะดูการออกแบบอะไรของเขาเนี่ยมันทำให้ดู เป็นเอกลักษณ์อ่ะดูมันเป็น Mini Cooper จริงๆตัวประตูท้ายนะครับเวลาเปิดอย่างนี้ จับยกขึ้นมา ก็ สมชื่อ mini นะครับอย่าหวังว่าจะยกของอะไรได้เยอะมันก็อย่างนี้แหละถ้าคุณอยากได้ความคล่องตัวผมว่าคันนี้ออกแบบตอบโจทย์ได้ดีมากเลยไปคนเดียวไป2คนคุณเอากระเป๋าไว้ตรงนี้ได้เอากระเป๋าไว้ด้านในก็ได้เพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้ใส่ของอะไรไว้เยอะกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปครอบครัวเยอะๆก็ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะตรงนี้ครับตัวประตูท้ายเองก็จะมีเป็นที่ปัดน้ำฝนตรงนี้มาให้ด้วยด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศเท่เด่นๆตรงกลางนะไม่ได้ดูน่าเกลียดนะเพราะว่าการออกแบบของเขาอย่างที่บอกอะย้ำกันไม่รู้จะกี่รอบเลยบอกว่ามันไม่ได้เชยรถยนต์คันนี้ครับปี 2011 ที่ออกแบบมาได้สวยงามมากแต่ผมจะบอกว่าภายในออกแบบสวยงามกว่านี้อีกเยอะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ภายในของเจ้า Mini Cooper S คันนี้กันแล้วนะ สิ่งแรกที่ผมเข้ามาเลยนะผมรู้สึกได้เลยบอกว่าผมเข้าใจความรู้สึกแล้วว่าทำไม ใครหลายๆคนถึงได้ชอบ Mini Cooper โดยเฉพาะคุณผู้หญิงคุณสาวๆเนี่ยให้นึกภาพเหมือน คุณมีโต๊ะแต่งหน้าที่มีเครื่องสำอางวางครบหรือว่าคุณผู้ชายที่มี figure อยู่เต็มตู้ไปหมดเลยเนี่ยคือภายในเนี่ยมันออกแบบมาได้แบบสวยงามมากๆเลยดูดิของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้แบบจับวางจับวางนะเขาออกแบบจัดเรียงจัดวางมาได้สวยงามมากๆเลยมีตัวจอกลมๆด้านตรงกลางมาให้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยอยู่แล้วเหมือนกันตัวเรือนไมล์เองก็นี่กลมๆน่ารักกระจิริดอยู่ตรงนี้น่ารักมากๆใน ที่ซ่อนอยู่ในความออกแบบที่สวยงามอย่างเงี้ยมันยังมีฟังก์ชันอีกเยอะแยะมากมายเลย เช่นพวงมาลัยเองก็เป็นแบบ multifunction นี่คุณสามารถ กดใช้งานบลูทูธปรับหน้าจอจากตรงพวงมาลัยได้ หรือว่าจะเป็น Cruise Control ด้านนี้ก็ได้เหมือนกัน พวงมาลัยเองก็จะมี Paddle Shift อยู่ด้วยเหมือนกันนี่ด้านท้ายเล็กๆ น่ารักก็โอเคอยู่แล้วล่ะ ตัวปรับกระจกตัวลำโพง หรือว่าตัวที่เปิดประตูเองก็ออกแบบมาเป็นกลมๆ เล็กๆ น่ารักออกแบบมาอย่างนี้ทั้งคันเลย ตัวลำโพงอย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้แค่น่ารักนะ มันเป็น Harman Kardon เครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มบึ้มบึ้มเต็มคันแน่นอนอยู่แล้วคันนี้ ตัวเกียร์ครับก็จะโอ้โหกลมๆ เล็กๆ น่ารักอยู่ตรงนี้ชอบมากเลย แม้กระทั่งตัวพวงกุญแจเอง ก็กลมๆ เล็กๆ น่ารักด้วยเหมือนกันนะเป็นไงน่ารักทั้งคัน ตัวเบาะเองก็เช่นกันครับผมออกมาเป็นทรงเล็กๆ น่ารักแต่ว่าก็ให้ความกระชับนะ นี่จะมีปีกด้านข้างตรงนี้ออกมา เป็นเบาะสีครีมครับโอ้ยสภาพยังโอเคใช้งานได้ ดูดีอยู่เลยนะโอ้โหขนาดว่าเป็นรถยนต์ 11 ปีนะคันนี้ถือว่ารักษามาดีมากเลยจริง ๆ ถ้าคุณเข้ามานั่งแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกได้ถึงความคล่องแคล่วมากเลย มันอยู่ไม่ได้สูงจากถนนมาก แต่ก็อยู่ไม่ได้ต่ำมาก มันอยู่แบบองศากำลังดีเนี่ย vision วิสัยทัศน์ผมว่าค่อนข้างโอเคมาก ตัวผมถึงแม้ว่าจะสูง 178 เซนแต่ก็ไม่ได้ชนนะ ตรงนี้ยังโอเคอยู่ ตรงนี้มันเป็น 3 ประตูถูกไหม มันเปิดได้ 2 ประตูก็จริง แต่ว่าด้านท้ายด้านหลังเองคุณก็สามารถนั่งได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้สบายอะไรมากยิ่งนัก มันไม่ใช่ S Class นะ อันนี้ทำความเข้าใจกันนิดนึง มันเล็กๆ มันเหมาะกับใช้งานแบบในเมือง เน้นความคล่องแคล่ว เน้นสมรรถนะ เน้นเครื่องยนต์ที่แรงที่ถึงใจแบบนั้นมากดีกว่า บวกกับดีไซน์ที่น่ารักที่ผมชอบน่ารักมากๆเลย อันนี้ตบมือให้เลยนะครับผม ผมเริ่มอยากรู้ราคาคันนี้แล้ว เดี๋ยวตามผมไปสรุปราคาด้านนอกกันดีกว่าครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Mini Cooper S คันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับตัวรถยนต์เล็กๆ น่ารักกันไปแล้ว เรามารู้จักกับเจ้าของเต็นท์ที่น่ารักกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับผม
ครับ
ช่วยแนะนำตัวเองให้กับชาว ROD STORY รู้จักกันนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับ ครับผมแป๊ะนะครับจากรถบ้านคุณปิ่นนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแนะนำ Cooper S นะครับ R56 LCI แล้วนะครับ ตัวนี้ปี 2011 นะครับ อันนี้วิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ วิ่ง 40,000 กว่าโลครับ
พี่หามาได้ไงเนี่ยพี่รถสวยรถทั้งสวยสภาพดีอยู่เลยนะภายใน
หายากมากครับ รถแบบนี้บอกเลยว่าเราต้องซื้อราคาที่แบบแพงกว่าคนอื่นเขาอะพูดง่ายๆ
<laughs>
แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเป็นประวัติเรารู้หมด เพราะว่ามันเป็นรถของเพื่อนผมเอง
อ๋อ ฉะนั้นคันนี้มั่นใจได้ว่าไม่ได้ชนแน่นอน
มั่นใจครับ
ไม่มีจมน้ำ
ครับผม
ไม่แท้ๆไม่ได้กรอแน่นอนเหมือนกัน
แน่นอนครับรับประกันเพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีรับประกันให้อยู่แล้วชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อะไรพวกนี้เราไม่เอาเลยครับครับ
อันนี้คือเป็นรับประกันจากทางเต็นท์ให้อยู่แล้วเพราะนี่
ระบุให้ในสัญญาเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าแบบพูดกันลอยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่
เขาระบุให้เรียบร้อยว่าแล้วรถยนต์คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
คันนี้นะครับผมตั้งราคาอยู่ที่ 935,000 บาท
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากน้อง
แอนรถสตอรี่
แอนจาก ROD STORY นะครับ ผมลดให้อีก10,000นะครับเป็นราคาพิเศษเลย
ลด ให้อีก 10,000 ก็จะเหลือเพียงแค่
ครับผม 925,000 บาท
เท่านั้นเองนะอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นสิทธิพิเศษเลยนะ
ใช่ครับ
เพื่อนๆท่านใดได้ดู ROD STORY แล้วบอกว่ามาจาก ROD STORY ตรงเข้ามาหาเลยครับที่รถบ้านคุณปิ่นมาหาคุณแป๊ะเอ๊ะรถบ้านคุณปิ่นทำไมชื่อคุณแป๊ะ
แฟนผมเอง
ชื่อภรรยาเขานะครับผมชื่อคุณปิ่นนะอย่าลืมถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรพี่แป๊ะไว้ให้หรือว่าถ้าอยากมาเจอตัวจริงน่ารักทั้งตัวรถและตัวพี่แป๊ะเองเนี่ยก็สามารถมาเจอได้ที่ออโต้คาซ่าที่ตั้งอยู่ที่รามอินทรากม.7
ใช่ ครับผม ได้
ติดถนนใหญ่หาง่ายมากอันนี้
ครับผม
หาไม่ยากนะครับพี่
ใช่ครับผม
ได้เลยครับผมและอันนี้ก็อย่าลืมนะสามารถมาชมตัวจริงได้รับรองว่ารถคันนี้สวยมากครับผม
ผมรับประกันเลยครับผม
ดีมากครับ
ครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ROD STORY ในวันนี้ครับผมถ้าท่านใดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอนรถบ้านคุณปิ่นและพี่แป๊ะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ